สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นร้อนตัวหนึ่งกันดีกว่า นั่นก็คือ TIDLOR หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเงินติดล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังข้อมูลตัวเลขต่างๆ เนี่ย มันมีโอกาสซ่อนอยู่ หรือมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังกันบ้าง ในมุมมองของนักวิเคราะห์ครับ
โอเคครับ เปิดมาก็เข้าเรื่องกันเลยกับคำถามที่สำคัญที่สุด TIDLOR ณเวลานี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่น่าเข้าไปคว้าไว้ หรือจริง ๆ แล้วเป็นความเสี่ยงที่เราควรจะอยู่ห่างๆ ตลอดการวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆ หาคำตอบด้วยกันค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดกันเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่า พื้นฐานธุรกิจของเขาเนี่ย TIDLOR เขาทำอะไรกันแน่
หัวใจหลักของธุรกิจ TIDLOR เลยนะครับ ก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ พูดง่ายๆเลยก็คือการเอาเล่มทะเบียนรถของเราเนี่ยแหละครับ ไปเป็นหลักประกันเพื่อขอกู้เงิน ซึ่งก็เป็นบริการทางการเงินที่ต้องบอกว่าเข้าถึงคนกลุ่มใหญ่มากๆเลย
แต่ว่าธุรกิจของ TIDLOR เนี่ยไม่ได้มีแค่จำนำทะเบียนอย่างเดียวนะครับ ยังมีอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่ออื่นๆ การเป็นนายหน้าขายประกัน แล้วก็บริการบริหารหนี้ด้วยอ๋อแล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมากๆ คือเขาปรับโครงสร้างไปเป็น holding company แล้วนะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนกับการตั้งบริษัทแม่ขึ้นมา เพื่อให้มันคล่องตัวมากขึ้นเวลาจะขยายไปทำธุรกิจใหม่ๆ ในอนาคตนั่นเองครับ
เอาละครับ ทีนี้มาดูฝั่งที่น่าจะตื่นเต้นกันบ้าง ว่า เอ๊ะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนเขามองว่า TIDLOR เนี่ย มันน่าสนใจ หรือถ้าเป็นศัพท์ในวงการที่เขาเรียกกันก็คือ Bull Case นั่นแหละค่ะ จุดแข็งที่ต้องบอกว่าชัดเจนที่สุดเลยนะคะก็คือ TIDLOR เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่มากๆเลยในตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถของบ้านเรา ซึ่งตรงเนี้ยมันหมายความว่าไง มันก็หมายความว่าบริษัทเนี่ยมีทั้งความชำนาญ มีฐานลูกค้าในมือ แล้วก็มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือตัวเลขที่มันสะท้อนความแข็งแกร่งของธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยครับ นั่นก็คือเงินปันผล 0.44 บาทต่อหุ้น คือการที่บริษัทสามารถจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอแบบนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับว่าธุรกิจหลักของเขาเนี่ยสร้างกระแสเงินสดเข้ามาได้เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลย
ทีนี้พอเราไปส่องมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่กันบ้างนะครับ เขาให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20.8 บาท ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ ผู้เชี่ยวชาญเขามองว่าราคามันยังมีโอกาสขยับขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยจากตรงนี้ค่ะ
โอเค ดูข้อดีไปแล้ว จะให้เห็นภาพครบๆ มันก็ต้องพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งด้วยถูกไหมครับ นั่นก็คือความเสี่ยงสำคัญสำคัญที่ต้องคอยจับตามอง หรือที่เรียกว่า bear case นั่นเองครับ
ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูเลยนะครับ จะมีอยู่ประมาณ 4 ด้านด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ ความเสี่ยงด้านสินเชื่อ หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า NPL นั่นแหละครับ ก็คือหนี้เสียนั่นเอง ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้นมาเนี่ย คนก็อาจจะจ่ายหนี้ไม่ไหว NPL ก็จะสูงขึ้น อันนี้กระทบกำไรไปเต็มๆเลย 2 ก็คือเรื่องกฎเกณฑ์ของภาครัฐ ที่อาจจะออกมาคุมเข้มมากขึ้น 3 คือต้นทุนการเงินที่อาจจะสูงขึ้นทำให้กำไรบางลง และสุดท้ายครับ คือราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ให้เนี่ย มันก็ไม่ได้ห่างจากราคาปัจจุบันมากเท่าไหร่ ซึ่งก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนมันไม่ได้หวือหวานัก
เอาละครับ เรามาถึง part ที่หลายคนรอคอย part ของตัวเลขกันบ้าง ในส่วนนี้เนี่ย เราจะเอาทั้งข้อดีข้อเสียทั้งหมดที่ว่ามา มาลองคำนวณกันดูเลยว่า ถ้าเกิดสถานการณ์ต่างๆ ขึ้นมาเนี่ย หน้าตาของผลตอบแทนที่เป็นไปได้มันจะออกมาเป็นยังไง
วิธีการคำนวณก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ เราจะเริ่มจากสมมุติว่าราคาซื้ออยู่ที่ 20 บาท 30 แล้วก็บวกเงินปันผลที่คาดว่าจะได้เข้าไปอีก 0.44 บาท จากนั้นเราก็ลองคาดการณ์ดูว่าในอีกปีหนึ่งข้างหน้า ราคาขายน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็คำนวณทั้งหมดออกมาเป็นอัตราผลตอบแทนภายใน หรือที่เรียกว่า IRR ครับ
และพอคำนวณออกมาแล้วนะครับ โอ้โห ภาพที่ได้นี่น่าสนใจมากๆเลย คือถ้าเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุดหรือ bear case เนี่ย อาจจะติดลบไปถึงลบ 11.6%เลยนะครับ แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคาดหรือ base case ก็ยังเป็นบวกอยู่ที่ 4.6%และในสถานการณ์ที่ดีที่สุดหรือ bull case ผลตอบแทนอาจจะพุ่งไปถึง 22.9%ได้เลยทีเดียว จะเห็นเลยนะครับว่าช่องว่างระหว่างกรณีที่ดีที่สุดกับแย่ที่สุดเนี่ยมันกว้างมากๆเลย
พอเห็นตัวเลขที่เป็นไปได้ทั้งบวกเยอะๆ แล้วก็ลบเยอะๆ แบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะวางแผนกันยังไงดีล่ะ ซึ่งในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ได้เสนอทางเลือกที่น่าสนใจไว้ 2 กลยุทธ์ด้วยกันครับ
กลยุทธ์แรกเลยนะครับ คือการเล่นสั้นๆ เพื่อรับเงินปันผลอย่างเดียวเลย ก็คือเข้าไปซื้อก่อนวันที่หุ้นจะขึ้นเครื่องหมาย XD หรือ Ex Dividend Date ซึ่งเป็นวันที่บอกว่าใครจะไม่ได้ปันผลแล้ว แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย พอจ่ายปันผลเสร็จปุ๊บ ราคาหุ้นมันมักจะปรับตัวลงมา ส่วนอีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือการมองยาวขึ้นมาหน่อย โดยใช้วิธีที่เรียกว่า DCA หรือการทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆ เพื่อเฉลี่ยต้นทุน ซึ่งกลยุทธ์นี้จะคาดหวังผลตอบแทนโดยรวมในระยะยาวๆโน้นเลย แต่ก็ต้องอดทนรอปัจจัยบวกใหม่ๆ เข้ามากระตุ้นราคาด้วยนะครับ
เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดจากการวิเคราะห์ในครั้งนี้กัน ว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย บทสรุปมันออกมาเป็นยังไง
และนี่คือหัวใจของบทสรุปทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือโอกาสในการทำกำไรที่สูงถึงเกือบ 23%ในกรณีที่ดีที่สุด มันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่จะขาดทุนได้ถึงลบ 11.6%หากสถานการณ์มันพลิกผันไปอีกทาง นี่คือการลงทุนที่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีๆเลยครับ ระหว่างผลตอบแทนที่มันดูน่าดึงดูดมากๆ กับความเสี่ยงที่ก็ชัดเจนมากๆ เช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่าสำหรับนักลงทุนแต่ละคนแล้วเนี่ย ผลตอบแทนที่อาจจะได้รับจากกรณีที่ดีที่สุดนั้น มันคุ้มค่าพอที่จะแลกกับความเสี่ยงที่คำนวณออกมาแล้วหรือเปล่า ซึ่งคำถามนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะครับ และเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องกลับไปตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ